ก๋วยจั๊บหิวนมเหรอคะ โอ้ยเจ็บก๋วยจั๊บหิวนมเหรอลูก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนูอย่าข่วนมามีสิ ให้หนูไปอยู่ในกรงหนูก่อน นี่มามีให้กินในนี้ ให้กินในนี้เลย มามีให้กินในนี้เลย อือหือ จะกินนมก็ต้องให้ได้กินนะเนี่ย เด็กคนเนี้ย อือ อิ่มแล้วเหรอคะ จะไม่งอแงเราใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ฮะ จะไม่งอแงเราใช่ไหม ฮะลูก ไหน ไปไหนแล้ว มาหาแม่แล้ว เข้าไปอยู่อะไรตรงซอกนั้น ฮะ ไอ้หยากระโดดใส่กล้องเลยเหรอ <laughs> เห็นว่าก็ซนที่เมื่อกี้ร้องงอแง หืม